ยังก่อน เรือลำนี้ ยังไม่ได้ตั้งชื่อเลยนะ
ตั้งชื่อเหรอตอนนี้เนี่ยนะ
เออสิเจ้าเรือที่ไม่มีชื่อแบบนี้ออกทะเลเป็นเรื่องเป็นราวได้ยังไงกันล่ะ
อะไรของนายโอ้ เรือไลออนอะไรประมาณนี้น่ะเหรอ
ดีละฉันคิดชื่อเจ๋งๆเอาไว้เรียบร้อยแล้วเรือหมีหมีขาวเจ้าสิงโต
ใครก็ตั้งชื่อเรือพิลึกพิลั่นแบบนั้นกันเล่า
แฮ่งั้นก็เสือหมาป่าเจ้าสิงโต
เอาชื่อสัตว์มาเรียกกันทำไมไร้คำสาปอะไรหรือไง
หมึกกล้วยหมึกยักษ์ชิมแปนซี
แล้วคราวในสิงโตหายไปไหนเนี่ย
เอาเถอะชื่อสิงโตก็เข้าท่าดี แต่ว่าพอเจ้าพวกช่างกาเลล่ามาเห็นเข้า หัวเรือนี้ไม่เลว
สวยสมเป็นดอกทานตะวัน
ไม่ใช่ไฟจะพวกบ้า
<laughs> เอาเถอะ พวกนายจะดูผิดไปก็ไม่แปลกหรอก แต่นี่คือเรือของราชาโจรสลัดในอนาคต นายตั้งใจจะให้เป็นแบบนั้นสิใช่ไหมแฟรงกี้
ใช่แล้วเรือลำนี้ต้องลุยกับสัตว์ร้ายในท้องทะเลดังนั้นต้องยิ่งใหญ่เหนือกว่าใครๆถึงจะเหมาะ
สวยสมเป็นพระอาทิตย์
ไม่ใช่ไฟเจ้าบ้า
ทะเลนับพันที่โหดร้าย Thousand Ocean และนี่คือเรือที่จะข้ามฝ่ามันไปดังดวงตะวัน เหมาะกับพวกนั้นจริงๆเลยนะ
ก็บอกว่าไม่ใช่ยังไงแล้วเจ้าบ้าเบิกไง
งั้นชื่อนี้แล้วนาว่าไงแฟรงกี้ เรือโจรสลัด เฮาซันซันนี่
โอ้
ชื่อนี้เท่ระเบิดระเบ้อเลย
เจ๋งกว่าชื่อดังโกกอริลล่าเจ้าสิงโตที่ฉันเพิ่งคิดเมื่อกี้ซะอีกอ่ะ
เล่นต่อคำเหรอ
ชื่อนี้ดีกว่าชื่อเจ้าพ่อแล้วเนี่ยที่ฉันคิดซะอีกนะเนี่ย
ดีกว่าอังโกกูมารุของฉันด้วย
ดีกว่าคุณชายทานตะวันด้วย
พวกนายสติดีกันหรือเปล่าเนี่ย
เรือที่ข้ามฝ่าทะเลนับพัน วิเศษจังเลย ซันนี่ดวงตะวัน
เดี๋ยวก่อนสิพวกนายเมื่อกี้แค่เกริ่นเท่านั้นชื่อที่ฉันอุตส่าห์คิดไว้ต่างหากละของจริงฟังนะชื่อของเรือลำนี้ก็คือ
เอาชื่อที่ลุงไอซ์เป็นคนตั้งกันแล้วกันฉันชอบอ่ะ
เรือนิวแบทเทิลแฟรงกี้ไลออนแก๊งแชมเปี้ยนเรือนิวแบทเทิลแฟรงกี้ไลออนแก๊งแชมเปี้ยน
ฝากด้วยนะซันนี่
ได้ชื่อเรือแบบนี้ก็รู้สึกกระตือรือร้นที่จะออกเรือขึ้นมาเลย
จริงด้วยนะ
อุ้ย อุ้ย
เอ๊ะแฟรงกี้นั่งบุยๆอะไรของนายอยู่ตรงนั้นเน่ะ